สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาแนะนำนะครับ แล้วก็รับชมนะครับ พระ รูปหล่อหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามศูนย์นะครับ พระองค์นี้มีชื่อนะครับว่ารุ่นทูลเกล้านะครับผม ซึ่งเป็นพระยอดนิยมเลยนะครับของวัดช้างให้นะครับ องค์นี้เนี่ยพระหล่อได้สวยนะครับแล้วก็ผิวสวยด้วยนะครับ มีกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวผมเองนี่ก็มีเก็บ เลี่ยมทองเก็บไว้หนึ่งองค์เหมือนกันนะครับผม รุ่นนี้ก็ถ้าได้อ่านประวัตินะครับก็จะเรียกได้ว่าหลงรักเลยนะครับแล้วก็เป็นพระที่น่าแขวนอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ คือรุ่นทูลเกล้านี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่านเอกสารนะครับให้ฟังหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อจะรีวิวแบบชัดเจนนะครับผมเอาแบบ เขาเรียกว่า ให้ให้เนียนที่สุดนะครับ ก็เลยจะต้องมีเอกสารนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับองค์นี้ กล่อง เดี๋ยวมานะครับฟังกันสักนิดนึงนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อทวดรุ่นทูลเกล้าปีสองห้าสามศูนย์ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เนี่ยเขาจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กเนี่ยจะเป็นทองคำ พิมพ์ใหญ่แบบนี้ก็มีทองคำนะครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้เป็นนวะนะครับผมนวะพิมพ์ใหญ่นะครับก็ดูนะครับขนาดนี้กำลังแฝงเลยนะครับผม พระนะครับรุ่นนี้เนี่ยหล่อได้ดีนะครับ มีความละเอียดสูงนะครับ จำนวนการสร้างนะครับผมเอาจำนวนก่อนนะครับ จำนวนการสร้างพระเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่นะครับทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์นะครับ แบบนี้นะครับผม เขาจะมีการ อุดผงว่านปีเก้าเจ็ดด้านในนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้อุดโค้ดนวะนะครับอุด อุดผงด้วยนวะแบบนี้นะครับสร้าง สองพันห้าร้อย องค์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทองคำ จะนะครับ สร้างสามสิบองค์เท่านั้นนะครับผม รวมเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์ ก็คืออุดนวะ สองพันห้าร้อย นะครับ อุดทองคำสามสิบองค์นะครับแจกกรรมการ ก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์นะครับทั้งหมดเท่าจำนวนปีพศนะครับ พิธีการสร้างนะครับการสร้างพระรุ่นนี้นะครับเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบหรือหกสิบปี ในปีพศสอง ห้าสามศูนย์ นี่นะครับผมในหลวง อายุหกสิบนะครับ แบบที่อ่านไปเมื่อกี้เลยนะครับผม และเพื่อเป็นการหาทุนบูรณะและซ่อมแซมวิหาร ที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อทวด และพระอุโบสถของวัดพุทธาธิวาส ที่ชำรุดทรุดโทรมลง ในการนี้ท่านสวัสดิ์ โชติพานิช ได้ทำการหล่อพระบูชาหลวงพ่อทวดด้วยเนื้อทองคำบริสุทธิ์หน้าตักสามนิ้วครึ่ง ขึ้นเพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล จึงเป็นที่มาของชื่อรุ่น ทูลเกล้า ใต้ฐานจึงตอกโค้ดรอ เก้าจุดห้า ทุกองค์ หลวงพ่อทวดรุ่นนี้จัดเป็นของนิยมมากของสายนี้ ตั้งแต่เริ่มเปิดจอง ถึงขนาดต้อง ซื้อใบจองกันเลยทีเดียว ด้วยมีรูปแบบสวยงามชนวนมวลสารดีเจตนาบริสุทธิ์ สร้างน้อยหายาก สร้างโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิช อดีตประธานศาลฎีกา และปนและเป็นผู้ที่สร้างหลวงพ่อทวด เบตงรุ่นแรกใต้ฐาน นี่นะครับผมท่านสวัสดิ์นี่ก็จะสร้างเบตงรุ่นแรกด้วยนะครับ ก็ราคาเนี่ยเป็นล้านแล้วครับผมเป็นที่นิยมมากนะครับพระท่านสวัสดิ์นี่จะนิยมเรียกได้ว่าทุกรุ่นนะครับผม พระท่านจะนิยมมากนะครับ เมื่อกี้นะครับ เอ่อและคราวนี้นะครับ โดยในวาระแรกท่านสวัสดิ์โชติพานิช ได้ดำเนินการหลอมแผ่น พระยันและ โลหะชนวนต่างๆที่วัดบวรนิเวศ และในการนี้สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช นะครับ ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีนี่นะครับผมวาระแรกเนี่ยเป็นการหล่อหลอมนะครับแผ่นยันแผ่นชนวนต่างๆนะครับก็สมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นประธานในพิธีอันนี้วาระแรกนะครับผม วาระที่สอง ได้นำรูปหล่อพิมพ์ใหญ่นี้ไปบรรจุเนื้อว่านปีเก้าเจ็ด ที่ใต้ฐาน ของ องค์พระโดยหลวงปู่เริ่มวัดจุกเชอ หลวงปู่เริ่มวัดจุกเชอนะครับเป็นผู้บรรจุว่านปีเก้าเจ็ดโดยเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนี้เป็นของดั้งเดิมที่ท่านสวัสดิ์โชติพานิช ได้เก็บรักษาไว้ตั้งแต่ สมัยอาจารย์ทิมวัดช้างให้ สุดยอดไหมครับผม วาระแรกหลอมแผ่นยันโดย สมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นประธานในพิธีวาระที่สองอุดผงเก้าเจ็ดโดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับผม และในวาระที่สามจึงได้นำไปปลุกเสกที่วัดช้างให้ โดยมี พระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวนเก้ารูป ร่วมพิธี มีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว ผู้ร่วมสร้างและปลุกเสกหลวงพ่อทวดปีเก้าเจ็ด และยังเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดการปลุกเสกหลวงพ่อทวดมาจากอาจารย์ทิมวัดช้างให้โดยตรงเข้าร่วมพิธี และดับเทียนชัย จึงเป็นอีกรุ่นที่คู่ควรมีไว้ เชื่อถือได้ ไม่เลื่อนลอยนี่นะครับผมอันนี้ก็เอามาจากเอกสารนะครับผมสิ่งที่ผมอ่านให้ฟังนะครับก็เอามาจากเอ่อเอามาจากเอกสารนะครับ แล้วก็มานะครับมาดูกันที่องค์พระนะครับก็เดี๋ยวผมจะทวนให้ฟังนะครับว่าพระรุ่นนี้เนี่ยชนวนมวลสารสุดยอดนะครับผม หล่อที่เอ่อ วัดบวรนิเวศนะครับ แล้วก็มีการปลุกเสกนะครับโดยสมเด็จพระสังฆราชนะครับวาระที่สองเป็นการอุดผงว่านเก่าปีเก้าเจ็ดนะครับ โดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอวาระที่สามนี่ก็ท่านอาจารย์นองนะครับแล้วก็เกจิแดนใต้นะครับ เก้ารูปนะครับร่วมปลุกเสก จำนวนนะครับ ก็ สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์นะครับ โดยแบ่งเป็นอุดทองคำสามสิบแล้วก็อุดนวะแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย องค์นะครับผม ก็เขาเรียกว่าฮอตตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับ คือมีการซื้อขายใบจองเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูที่กล่องกันหน่อยนะครับผม ที่กล่องนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นทูลเกล้า พิธีปลุกเสกวัดช้างให้ยี่สิบสองสิงหาคมสองห้าสามศูนย์ รุ่นทูลเกล้านะครับ นี่กล่อง เดิมๆเขาเลยนะครับพระองค์นี้นี่ผมได้มาจาก เบตงยะลาเลยนะครับ นี่ได้มาจากเด็กเบตงยะลาเลยนะครับก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับ เขามีเนื้อทองคำด้วยนะครับ แต่ผมก็ได้แค่นวะมาจากเขานะครับผม นี่นะครับ ผมก็ได้มาผมก็เลี่ยม เก็บรักษาผิวไว้ให้อย่างดีนะครับพระรุ่นนี้เป็นพระที่ผมชอบอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่าเจตนาการสร้างดีพิธีนี่มวลสารอะไรนี้สุดยอดนะครับ ผมก็เลี่ยมทองเก็บไปองค์หนึ่งนะครับนี้องค์นี้นี่ตอนที่ผมไปเลี่ยมทองเนี่ยหนึ่งหมื่นเกือบหกพันนะครับผมตอนนั้นทองบาทละสองหมื่น ตอนนี้ทองบาทละสามหมื่นแล้วคง เลี่ยมหมื่นหกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าใส่แบบ จัดหนัก ทองรถถังมาเลยนะครับผม รุ่นนี้ต้องมีนะครับรุ่นนี้ต้องมีนะครับของมันต้องมี รุ่นนี้เนี่ยเขาจะ อุดผง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆดูให้ได้นะครับ เราจะเห็นกลมๆตรงนี้นะครับ คือเขาหล่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเจาะรูนะครับผม แล้วก็อุดผงว่านเก่าปีเก้าเจ็ดเข้าไปด้านในผงว่านเก่าก็เป็นของท่านสวัสดิ์นะครับเก็บสมัยไว้เอ่อตั้งแต่ท่านอาจารย์ทิมนะครับผม บรรจุด้านในเสร็จปุ๊บก็ทำการแต่งนะครับ อุดเสร็จก็ทำการแต่งเจียนะครับ พิธีการอุดนี้ก็โดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับ รุ่นนี้เขาจะต่อโค้ดรอ เก้าจุดห้า นะครับ ชื่อว่ารุ่นทูลเก้านะครับรอ เก้าจุดห้า อันนี้ไม่มีในเอกสารนะครับแต่ว่ามีในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับผมไปอ่าน ของประวัติรุ่นทูลเก้านะครับคือเขามีนัยยะสำคัญนะครับว่า รอเก้าเนี่ยก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจุดห้าก็คือห้ารอบนะครับ เจริญ พระชนมพรรษาครบห้ารอบนะครับก็คือหกสิบปีนั่นเองนะครับผม ก็เลยต่อโค้ดรอ เก้าจุดห้า นี้นะครับ เจริญพระชนมพรรษา ครบห้ารอบนะครับหกสิบปี ก็พิธีการปลุกเสกก็แบบที่บอกนะครับว่า เล่นกันตั้งแต่แผ่นยันเลยนะครับผมแผ่นยันชนวนมวลสารนะครับโดยสมเด็จพระสังฆราช พระก็องค์ใหญ่นะครับผมกำลังแฝงเลยนะครับอันนี้เทียบกับเตารีดพิมพ์ เอ วัดช้างให้ให้ดูนะครับ นี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนี่ยเทียบกับเตารีดพิมพ์ เอ ก็พอเลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเขื่องๆประมาณนี้นะครับเนี่ยผมก็เลี่ยมเก็บไว้องค์หนึ่งเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับใครเล่นสายนี้นะครับรุ่นนี้ไม่ควรพลาดเป็นพระที่น่าแฝนมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พิธีใหญ่จริงนะครับผม ปลุกเสกถึงสามวาระไม่ธรรมดานะครับ ท่านสวัสดิ์นะครับผม เชื่อถือได้ไม่เลื่อนลอยนะครับ พระนี่เขาก็จะเป็นแบบ นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับแต่ว่าบัวเนี่ยของรุ่นนี้จะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยเห็นไหมครับดูจากด้านล่างขึ้นไปบนนะครับผม เนื้อโลหะเนี่ยแก่ทองคำมากๆนะครับ ผาแก่ทองคำจัดๆนิ้วนี่ติดเลยนะครับผาหล่อได้คม ผิวสวยมากนะครับ ดูนะครับ จมูกมีโดนนิดนึงนะครับแตะนิดนึงนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์พระสวยนะครับผม เม็ดในตาเนี่ยติดเลยนะครับ จีวรสังคติคมกิฟ เห็นไหมครับนี่สังคติคมจีวรคมนะครับ เส้นประคตต่างๆ ดูหน้าตานะครับผม ดูหน้านะครับดูที่หน้านะครับผานี้หล่อมาได้สวยมากนะครับ ฝั่งนี้ สวยอีกหนึ่งองค์นะครับ ต้องเลี่ยมเซฟผิวเลยนะครับสำหรับองค์นี้ ด้านหลังนี่หล่อได้ดีนะครับ ถ้าพระแบบมันจะมีแบบพระที่หล่อไม่สวยนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะก่อนก่อนนะครับ ไม่มีความคมชัดเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าหล่อได้คมชัด สวยอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ คมกริบนะครับ สังกติ ใบหูเรียบร้อยนะครับ เศียรหลวงปู่ นี่ชัดๆนะครับผม สวยนะครับ องค์นี้น่าเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม รอ เก้าจุดห้า นะครับ เนื้อนวโลหะพิมพ์ใหญ่ จี๊ดเลยนะครับ องค์นี้จี๊ดนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ยังจำได้ดีนะครับ ตอนที่เช่าพระองค์นี้นี่ ห้าร้อยเขาก็ไม่ลดนะครับ โอ้โห แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับผม บอกขอลดหน่อย ลดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ลดสักบาทเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนเขาเป็นคนพื้นที่นะครับ เป็นเด็กยะลานะครับ วัดพุทธาธิวาสนี่ก็อยู่ยะลานะครับผม เขานำเงินไปนะครับ เอ่อ ซ่อมแซมนะครับ โบสถ์ของวัดพุทธาธิวาสนะครับ พระชุดนี้เนี่ยคนยะลาเบตงนะครับ หรือพวกเซียนอาจารย์นอง หรือสายวัดช้างให้เนี่ย ก็จะแบบว่ารู้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นยอดนิยมนะครับ ของสายนี้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็มีเบตงปีสามเจ็ด ทูลเก้าปีสามศูนย์ บูรณะเจดีปีสามสามนะครับ เนี่ยคือพายุกลางตัวท็อปนะครับผม ท่านสวัสดิ์สร้างนิยมหมดนะครับผม เพราะว่าท่านสร้างเนี่ยจำนวนจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะไม่เกินด้วยนะครับ เพราะว่าท่านเป็นอดีตประธานศาลฎีกาเก่านะครับ ไม่มีใครกล้ายึกยักกับท่านนะครับผม บอกว่า สองพันห้าร้อย องค์ก็ต้อง สองพันห้าร้อย องค์นะครับ จะมาเกินจะมาซิกแซกอะไรไม่ได้นะครับ พระท่านนี้ ก็เลยเป็นที่นิยมเล่นหานะครับ เนี่ยเช่าไปเลี่ยมทองสวยๆขึ้นคอนะครับ ผมก็เลี่ยมมาให้ดีนะครับ เนี่ย เลี่ยมมากันน้ำมาให้นะครับ แล้วก็ใส่ปิ๊งเลย เอาไปเนี่ยก็บอกช่างนะครับว่าตะไบตะไบตรงส่วนที่เป็นห่วงนี่ทิ้งนะครับ แล้วก็เลี่ยมทองทับได้เลยนะครับผม แก่ทองนะครับ องค์นี้แก่ทองคำเลยนะครับ เอาจริงๆผิวจะสวยฝ่าองค์ของผมด้วยนะครับ เนี่ย แต่อย่างว่านะครับพระมาไม่ได้พร้อมกันนะครับผม เอาไปเลี่ยมทองสวยๆขึ้นคอนะครับ นี่เป็นพระ องค์แรกๆเลยนะครับที่ผมแบบเริ่มมีเงินขึ้นมาแล้วก็มาเลี่ยมทองเก็บนะครับ ก็หยิบทูลเกล้าก่อนเลยนะครับผม ผิว แก่ทองฝาองค์ของผมอีกนะครับ ทูลเก้าสามศูนย์ ไปเลี่ยมทองใช้นะครับเพราะว่าพระพิธีดีเจตนาดีมวลสารดีพระแบบนี้นี่เขาเรียกว่าดีนอกดีในนะครับผม ดีนอกเนี่ยก็คือมวลสารดีนะครับ เจตนาดีแล้วก็ดีในเนี่ยก็คือพิธีการปลุกเสกดีนะครับ สามวาระนะครับเต็มๆนะครับผม สุดนะครับ เห็นไหมครับหน้าตา เม็ดตาชัดมากนะครับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับ กล่องเดิมๆพร้อมอย่างนี้นะครับเซตนี้นะครับผม เซตนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็เอ่อ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ ผมอยู่เขตปริมณฑลกรุงเทพนะครับ ผมอยู่เอ่อศาลายาพุทธมณฑลนะครับผมก็นัดรับพระได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ไกลนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับการจัดส่งไปรษณีย์พัสดุของผมนะครับจะห่ออย่างดี ถึงมือ ของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับผมแพ็คแบบมาตรฐานนะครับใส่กล่องใส่บับเบิ้ลกันกระแทกให้อย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการจัดส่งนะครับ เนียนทุกระบบนะครับไว้ใจได้นะครับผม ช่องก็เปิดมาปีกว่าแล้วนะครับก็ยังไม่เคยมีสิ่งใดผิดพลาดนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับแบบออโต้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ประกันแท้ให้ตลอดชีพแบบออโต้นะครับ automatic นะครับผม ก็สำหรับนะครับเอ่อคลิปนี้ก็เริ่มเอ่อเข้าไปสิบแปดนาทีแล้วนะครับก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผมก็เชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็เอ่ออย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ